สวัสดีค่ะ ดิฉันศิรนุช โรจนเสถียรค่ะ
และผมภูนาถคุณพลินนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันพฤหัสบดีนะครับสามกรกฎาคมนะครับกับ Business Watch จับกระแสธุรกิจครับ
ค่ะวันนี้นะคะ Business Watch ของเรานะคะจับกระแสทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงธุรกิจนะคะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะกิจกรรมเซลฟี่หรือว่าการถ่ายรูปตัวเองเนี่ยไม่ใช่แค่ฮิตในเมืองไทยนะคะมีหนึ่งประเทศที่เขาผลิตกล้องมาสำหรับเซลฟี่โดยเฉพาะแล้วเขาบอกว่ากล้องชนิดนี้เนี่ยนะคะเป็นมือถือที่บางที่สุดในโลกด้วย
โอ้ขนาดนั้นเลยจะได้เบาๆหน่อยไม่งั้นยื่นไปเดี๋ยวแบบว่าหนักเนี่ยนะ
เขามีเขามีเครื่องมือเดี๋ยวนี้เขามีเครื่องมือที่แบบยื่นได้อย่างงู้นอย่างนี้
เป็นแบบเสาอากาศยืดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วก็ถ่ายมาได้กล้องมุมกว้าง
ถูกต้องหรือมีรีโมทคอนโทรลด้วยใช่
แต่เช่นกันนะครับถ้าหากว่าใครไม่มีอุปกรณ์นะฮะเดี๋ยวนี้เขามีแอปพลิเคชันเยอะแยะเลยที่ช่วยในการเซลฟี่ได้
ค่ะ
ตั้งไว้แล้วนับมันก็ทำขึ้นมาได้เป็นต้นนะครับแต่ก่อนที่จะไปติดตามกันกับหลากหลายความเคลื่อนไหวทางธุรกิจต่างๆรอบโลกพร้อมๆกันนะครับมาเริ่มต้นกันที่อีกหนึ่งเรื่องใหญ่ครับที่หลายคนรอดูกันอยู่นะครับแล้วก็วันนี้ครับเริ่มต้นเป็นวันแรกครับสำหรับการประมูลรถหรูนะครับของกรมศุลกากรนะครับซึ่งมีถึงสามร้อยห้าสิบคันนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะทำรายได้สูงถึงหกร้อยล้านบาทแต่ยังไม่สามารถสรุปจำนวนได้เพราะว่าต้องรอดูก่อนว่าทั้งหมดจะประมูลจบที่เท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะครับมาติดตามกันครับ
ล้านแปดแสนบาทด้านหลังค่ะ ก็ แอล ซี ดี ด้านหน้า
นี่แหละครับบรรยากาศของลานจอดรถของกรมศุลกากรวันนี้คึกคักทีเดียวครับซึ่งการประมูลรถยนต์ของกลางของกรมศุลกากรปีนี้นะครับนำรถของกลางในคดีต่างๆที่ถูกตัดสินคดีเสร็จสิ้นแล้วถูกยึดเข้าร่วมประมูลถึงสามร้อยห้าสิบห้าคันครับทั้งรถสปอร์ตรถบ้านทั่วไปนะครับซึ่งรถที่นำประมูลก็มีทั้งรถยุโรปรถเอเชียนะครับจำนวนมากหรูๆก็มี Bentley Audi Lamborghini Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู Porsche Mini Cooper นะครับ Lexus Toyota เป็นต้นแต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่นี่ครับมาแล้วโอ้ยอย่างกับรถแบทแมน
นี่เลย Lamborghini รุ่น Aventador สีดำนะคะราคาสิบเก้าล้านบาทอันนี้คงจะเป็นราคาเริ่มต้นประมูลนะดิฉันคิดว่า
ถูกครับก็ถือว่าถูกแล้วนะฮะ
อืม
ก็การประมูลในปีนี้ครับก็มีการเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้าชมนะครับรวมถึงการประมูลก็เริ่มต้นกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับว่าคาดว่าน่าจะทำรายได้ไม่ต่ำกว่าหกร้อยล้านบาทนะครับนะหลังจากที่ผู้ประมูลสามารถประมูลมดลดกันได้แล้วนะครับก็จะมีการชำระเงินก่อนนะครับอยู่ที่ร้อยละยี่สิบห้าของราคา ก่อนการประมูลจะเสร็จสิ้นในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนี้ครับและต้องนำมาชำระอีกครั้งหนึ่งนะครับในร้อยละเจ็ดสิบห้าที่เหลือภายในวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับหรือว่าชำระทั้งหมดในวันประมูลก็ได้ครับพร้อมรับรถออกไปได้ทันทีแต่ถ้าหากว่าครบกำหนดแล้วไม่ชำระเงินเงินประกันที่วางไว้สำหรับการประมูลก็จะถูกริบทันที
ค่ะงานนี้กรมศุลกากรก็คาดว่าจะสามารถทำรายได้ประมาณหกร้อยล้านบาทนะคะสำหรับการประมูลรถหรูนะคะซึ่งก็ได้รับความสนใจ มากๆเลยนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
ก็มีหลาย ๆ คันที่คุณภูนัทเล็งไว้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น Lamborghini นะคะ Audi แล้วก็ Bentley ด้วยนะที่ฉันเห็นนะคะ
ครับ ครับผม เล็งไว้แต่ไงครับอยู่นี่ไงฮะ
อยู่นี่อยู่นี่
<laughs> เล็งอยู่ไกลๆแต่เอาบรรยากาศการประมูลมาฝากกันนะครับ
นะคะ นะคะอ่าแล้วนอกจากธุรกิจในประเทศที่เราไปติดตามความเคลื่อนไหวแล้วนะคะช่วงนี้ยังมีธุรกิจในต่างประเทศด้วยต้องบอกว่าตอนนี้ต้องไปจับกระแสกันค่ะล่าสุดที่ประเทศสหรัฐนะคะมีร้านกาแฟที่เขาบอกว่าไม่ต้องใช้สตาฟหรือว่าพนักงานแล้วก็ต้องไม่ไม่ต้องมีอะไรเลยด้วยนะคะเขาจะสามารถดำเนินธุรกิจนี้ได้อย่างไรรวมไปถึงที่ประเทศจีนตอนนี้มีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างไปติดตามได้เลยค่ะ
อืม
มาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะ ขึ้นชื่อว่าจีนแล้วทำได้ทุกอย่างล่าสุดหัวเว่ยเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่เป็นแบบบางเพียง หกจุดห้า มิลลิเมตร หน้าจอ ห้า นิ้ว กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล ราคานั้นน่ารักมากๆค่ะ เริ่มต้นที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึงแบบ Full Option หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ความพิเศษสุดๆของเขาก็คือ สามารถถ่ายรูปในแบบเซลฟี่เป็นกลุ่มได้ด้วย มี beauty mode ตกแต่งภาพถึง สิบ ระดับสำหรับเมืองไทยเองมีขายแล้วด้วยค่ะ ซึ่งหัวเว่ยตั้งเป้าไว้ที่ ห้าแสน เครื่องในปีนี้ มาต่อกันที่จะพาไปรู้จักกับ Jump Pack ที่จัมแบตเตอรี่รถยนต์สารพัดประโยชน์ ขนาดพกพา สามารถชาร์จไฟได้กับโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต และกล้องถ่ายรูป เรียกว่าเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่มีประโยชน์สำหรับผู้ใช้รถยนต์ เพราะว่าถ้าหากน้ำมันหมดหรือแก๊สหมด และมีปัญหาแบตเตอรี่ Jump Pack นี้ช่วยได้ค่ะ ข้ามมาดูร้านกาแฟในสหรัฐที่ใช้ระบบความซื่อสัตย์ในการดำเนินกิจการ ไม่มีพนักงานหรือแคชเชียร์ ให้ลูกค้านั้นบริการตัวเองและจ่ายเงินเอง มีเงินสดจ่ายเงินสด มีเครดิตก็ให้รูดพร้อมกับระบุจำนวนเงินได้เองด้วย ลูกค้าที่มาใช้บริการต่างชื่นชม วิธีการซื้อกาแฟก็ง่ายมากค่ะ เพราะมีทั้งแก้วและจาน วางให้พร้อมใช้ จากนั้นหย่อนเงินในกล่องรับค่าบริการตามราคาที่ร้านระบุไว้ ส่วนใครมีบัตรเครดิตก็ใช้รูดที่เครื่อง พร้อมระบุจำนวนเงินได้เองเลยแม้เก๋จริงๆค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวในแวดวงของธุรกิจยานยนต์ค่ะ เกิดเหตุสารเคมีระเบิดที่โรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ที่สหรัฐ ซึ่งเป็นสารเคมีที่มีพิษ สำหรับโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ดังกล่าวนั้นเป็นของบริษัท General Motors หรือ จี เอ็ม บริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐนั่นเองค่ะ การระเบิดทำให้โรงงานต้องระงับการผลิตชั่วคราว คาดว่าคนงานจะเริ่มกลับมาทำงานได้ตามปกติในเร็วๆนี้ ทั้งนี้โรงงานที่เกิดเหตุระเบิดนั้นเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์จากโลหะสำหรับใช้ประกอบรถยนต์หลากหลายประเภทของบริษัท จี เอ็ม มีคนงานทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย คน
ต้องถือว่าเป็นปีที่ยากของ จี เอ็ม เหมือนกันนะคะ ต้องผ่านพ้นอุปสรรคมากมาย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในการดำเนินธุรกิจนะคะ และนี่ก็ล่าสุดมีในส่วนของโรงงานที่ระเบิดด้วยจนต้องหยุดการผลิตชั่วคราวด้วยนะคะ
ครับ จริงๆต้องบอกว่าก็ดูยากมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับแต่เขาก็ยังคงพยายามอยู่แล้วก็ดูเหมือนว่าโดยรวมสถานการณ์จะดีขึ้นเหมือนกันนะครับส่วนร้านกาแฟในสหรัฐอเมริกาเมื่อสักครู่ที่คุณแจนบอกว่ามาดูกันว่าเขาทำได้ยังไงเขาทำได้ถ้าหากว่ามีความซื่อสัตย์
อืม นี
อืม่ครับผมส่วนของไทยก็ต้องลุ้นกันต่อไปเพราะว่า มีพนักงาน <laughs> ยังหาทางเดินออกประตูหลังกันเลย
เอออะไรประมาณนี้เออมันอยู่ที่เราด้วยนะ
หรือเปล่า นะฮะจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่เราหัวเราะนะฮะแต่จริงๆแล้วไม่ขำนะ
ใช่ถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ
ครับผม ใช่ฮะแล้วถ้าหากว่าไปต่างประเทศในหลายๆประเทศนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าระบบการจ่ายเงินของประเทศที่เขามีความซื่อสัตย์และไว้ใจกันได้เนี่ยปัจจุบันการใช้ credit card เขาไม่ต้องเซ็นแล้วด้วยซ้ำ
ใช่
เขาแค่รูดอย่างเดียวไม่มีสลิปให้เปลืองกระดาษไม่ต้องพิสูจน์ลายเซ็นใดๆเลยก็มี
อืมนะคะอ่ะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของ
ครับผม
Tech on Time กันบ้างนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูนวัตกรรมใหม่ๆกันวันนี้เป็นเรื่องราวของแว่นตากับเครื่องใช้ไฟฟ้ามันจะเกี่ยวหรือสัมพันธ์กันยังไงนะคะไปติดตามได้กับคุณจรรัตนเวโรจน์ค่ะ
Tech on Time สวัสดีครับกลับมาพบกับ Tech on Time ครับ ตรงเวลาตรงประเด็นกับทุกเหตุการณ์บนโลกเทคโนโลยีครับ ในปีนี้ครับเราอาจจะได้ยินคำว่า wearable device กันมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่ Google นั้นออกแว่นตาอัจฉริยะ หรือที่เรารู้จักกันดีก็คือ Google Glass นั่นเอง และในงาน Mobile World Congress ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้มากเลยทีเดียว ตามผมไปที่งาน Mobile World Congress กันครับ สิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ จะต้องใช้จินตนาการและค่อยๆ ฟังไปทีละขั้นตอนนะครับ เพราะว่าค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง แต่เริ่มต้นจากสิ่งนี้ก่อนเลยครับ แว่นตา แว่นตานี้เป็นแว่นตา Qualcomm นะครับ ที่มีนวัตกรรมที่เรียกว่า image recognition นั่นหมายความว่าทุกๆ ครั้งที่เราใส่แว่นนี้เข้าไปนะครับ แล้วมองไปที่จุดใดก็ตามแต่นะครับ สิ่งที่มันจะทำได้ก็คือว่ามันจะจำรูปภาพดังกล่าวนั้น เพื่อเข้าไปประมวลผลไปสู่step ต่อไป แต่ทีนี้เพื่อการอธิบายที่เข้าใจนะครับ แทนที่ผมจะใส่แว่นนะครับ ผมจะใช้อย่างอื่นแทน ผมจะหันมาใช้ตัว iPad ตัวนี้แทนนะครับ ดุจเสมือนว่าเป็นแว่น และผมจะให้สกอตนั้นค่อยๆ สาธิต ให้เราดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรระหว่างที่ผมอธิบาย โจทย์ของเราก็คือเจ้าเครื่องเสียงชุดนี้ เรามีเจ้าหน้าที่พนักงานคนหนึ่งคุณสกอตต่อสายไฟของอุปกรณ์เหล่านี้ไม่เป็นเลย คุณสกอตทำยังไงครับ โดยการออกคำสั่ง next เข้าไป สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเขาจะทำการต่อลำโพงที่อยู่ตัวซ้าย นะครับ โดยการมีลูกศรชี้อยู่ด้านล่างเห็นไหมฮะ บอกว่าลำโพงซ้ายเนี่ยจะต้องต่อเข้ามาที่บริเวณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถเอาสายไฟนั้นต่อเข้าไปถูกจุด พอเราต่อสายเสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปที่จุดต่อไป ถ้าอยากจะต่อลำโพงที่อยู่ตรงกลางนะฮะ center speaker นะครับ ก็จะมีลูกศรชี้ให้เราเห็นอยู่ด้านนี้นะครับว่า center speaker ต้องต่อเป็นสายไฟที่เป็นช่องตัวสีเขียวนะครับ แล้วก็ต่อเข้าไปได้เลย next
With the front right speaker wire inserted into the red connect.
โอเคครับผมก็ง่ายๆนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเรามีกิจการใดก็ตามแต่ที่ต้องการเพิ่มคุณสมบัติของบุคลากรนะครับ งานตัวอย่างเช่นวิดีโอที่กำลังขึ้นอยู่นะครับ เป็นการสาธิตให้เห็นว่าเราสามารถที่จะนำโลกเสมือนจริงนั้นมาอยู่ในโลกความเป็นจริงเหล่านั้น แล้วฝึกปรือตัวเองให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ที่สุดครับผม ถึงแม้ว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีแบบสวมใส่จะทำให้เราสามารถพกพาเอาความไฮเทคไปไหนมาไหนได้ง่ายขึ้น แต่เราเองนะครับต้องระวังกับการพึ่งพาแต่เรื่องราวของเทคโนโลยีมากจนเกินไป จนบางครั้งนั้นเรามักจะลืมที่จะพึ่งพาความสามารถของตัวเราเองนะครับ ฝากเอาไว้แค่นี้นะครับ แล้วกลับมาร่วมกระตุ้นหัวใจทางด้านเทคโนโลยีกับ Tech on Time ได้ในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อน Tech on Time.
ค่ะวันนี้ก็ได้รู้เรื่องราวของนวัตกรรมอย่าง Google Glass ด้วยที่จริงๆเพิ่งจะทราบนะคะวันนี้ว่าเขาไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ด้วยเคยได้ยินข่าวของ
ครับผม
Google Glass เหมือนกันแต่ว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับสายการบินที่เขาไว้สแกนข้อมูลของผู้โดยสารด้วยแค่นั้นก็ไฮเทคแล้ว
อืม ครับ ใช่หรือแม้แต่บางสายการบินนะครับ แล้วก็สนามบินบางแห่งเนี่ยเขาจะนำกล้องมาใส่ แล้วก็ใช้เดินในสนามบินแล้วบอกบอกทิศทางต่างๆ ได้ ไม่หลงทางในสนามบิน
อืม
ก็คงจะเช่นกันเดินไปแล้วก็มองทางซ้าย มองทางขวาเป็นต้น
ค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะเราจะไปติดตามข่าวด่วนที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะกับทีมข่าวของ ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็น breaking news นะครับแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันตอนนี้เลยครับ